แกแน่ใจแล้วเหรอ
คิดคิดมาหลายเดือนแล้วอ่ะ
แล้วทำไมไม่ไปบอกเองอะ
ไม่กล้า
แปลกเนาะ กล้ารักแต่ไม่กล้าบอก
อืมไม่เห็นแปลกเลยใครๆเขาก็ทำกัน แกอะเป็นเพื่อนสนิทฉันนะ ช่วยฉันหน่อยนะ พูดอะไรก็ได้ให้เขารักฉันน่ะ นะ
คุณมีคนอื่นใช่ไหม
คนอื่นที่ไหน บอกว่าแค่คนรู้จักทำไมพูดไม่รู้เรื่องอะ
นี่มึงหาว่ากูพูดไม่รู้เรื่องเหรอ ใช่สิ มันเก่าแล้วนี่ ไม่เหมือนพวกอีพยาบาลที่โรงพยาบาลอะ ไอหมอตันหากลับ มึงต้องการจะเลิกกับกูใช่ไหม บอกมาเลย
จะให้บอกอะไรอีก จะให้บอกอะไรอีก ฮะ บอกว่าไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรดิ พูดไม่รู้เรื่องเหรอรำคาญเว้ย
มึงซ่อนไว้ที่ไหน
กูไม่ได้ซ่อน
มึงบอกมาเลย
อ้าวแพร เฮ้ย เป็นอะไรไม่เห็นคนทะเลาะกันหรอยืนมองซะนิ่งเลย
คนเรานี่ก็แปลกเนาะ รักก็ไม่กล้าบอก ไม่รักก็ไม่กล้าบอก
ฮะ นี่ติดปะเนี่ยไม่งง แล้วดอกไม้นี่จะไปให้ใคร สวยเชีย ให้เราเหรอ
ฝากเอาไปให้ปันหน่อย บอกว่าสายไหมฝากมาให้
เอาแล้วทำไมไม่เอาไปให้เองล่ะ
นั่นสิ
อืม
ฉัน ไม่ว่างอ่ะ ฉันมีธุระต่อ ฝากด้วยแล้วกันนะ
อ๋อ อืม
ออน เอาดอกไม้มาจากไหน ใครให้มา
แล้วมันเป็นหนักอะไรเธอด้วยล่ะ เออว่ะ กูก็งงๆเนี่ยทำไมกูต้องเอามาไม่กูจะงงๆเนี่ย
นี่ออนไม่รู้เลยใช่ไหมว่าการที่ออนอ่ะไปเอาดอกไม้มาจากคนอื่นน่ะมันทำให้ออฟเจ็บ
อ๋อ
มันเจ็บเจ็บเจ็บ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะออฟรักออนไง
นี่ ก่อนที่มึงจะพูดอะไรเนี่ยนะถามคนฟังมั่งว่าเขาอยากที่จะฟังไหมเขาอยากที่จะรู้ไหมมานี่ มองขึ้นไปเนี่ยมองจืดขึ้นไปเนี่ยนะเห็นไหมเห็นเครื่องบินใช่ไหมเอานี่ไปด้วยแล้วมึงมองตามเครื่องบินนะเดินตามไปเลยนะเอาเนี้ยไปให้ปันฝากบอกว่าสายไหมเอาฝากมาให้นะไป ไป ไป
วายพี่ออฟพี่ออฟแสนสวยพี่ออฟ
ของต้อยติ่งด้วยค่ะ
อีต้อยติ่ง ของกู มึงนี่
พอเลยสองคน
ผู้ชายนะไม่ใช่เฟซบุ๊ก อีนี่จะได้แชร์กันน่ะ
กูก็อยากให้เป็น Facebook เหมือนกันนั่นแหละ
พี่ออฟค่ะ
กูจะได้บล็อกพวกมึงสองคนออกจากโลกของกูไง
พี่ออฟค่ะอย่าเพิ่งตัดรอนอย่างนี้สิคะกระเทยก็มีหัวใจนะคะหัวใจที่มอบให้พี่ออฟคนเดียวนะคะ
เอ๊ะเมื่อคืนเจก็พูดอย่างนี้กับไอ้แมนอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
อีต้อยติ่งหุบปาก อีกระเทยปากชักโครกมึงจะพูดทำเพื่อ มึงคิดจะเทียบฉันกับกู อีกระเทยกับพ่อแพะ พี่ออฟ
แหมใครจะกล้าเทียบฉันกับเจ๊ล่ะคะ เรื่องแบบนี้มันก็ต้องแล้วแต่ผู้ชาย
พี่ออฟ ของกูพี่ออฟแสนสวยรักพี่ออฟคนเดียวนะคะ
มึงก็บอกรักกูได้ทุกวันนะ แต่กูรักมึงบ้างไหมฮะ
พูดแบบนี้สิคะ
อะ
พี่ออฟ ขอบคุณค่ะ พี่ออฟ
กูให้มึงเอาไปให้อีปันบอกว่า สายไหมอะฝากมาให้ โอเคไหม
ให้นางปันเหรอคะ
เออ
ของต้อยติ่งไม่ต้อยติ่งไม่ได้
เออนั่นแหละจะเอาให้กูใหม่
แสนสวยก็ไม่ได้ ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้
เออไปได้แล้ว
ได้ ไม่ต้องของให้นางปันด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน
เออฉันล่ะ
นั่นสิ ทำไมถึงเอาให้นางปันด้วยอะ
แล้วฉันล่ะ ทำไมฉันไม่ได้อะต้อยติ่งเธอก็ไม่ได้ฉันก็ไม่ได้ทำไมฉัน
นางปันเดี๋ยวต้องทำอะไร
มันสวยมากนางปันเนี่ย
เราไม่เอาไปให้มันหรอก
ใช่ จบไปแค่นี้แล้วกัน ทิ้งแหละ
แกช่วยฉันหน่อยนะ ปัน คือว่า สายไหมเพื่อนเราอ่ะ เขาชอบปันมานานแล้ว เขาอยากแต่งงานกับปันนะ เราเลิกกันเถอะ
ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ไม่รู้และไม่เข้าใจ ว่าทำไม ต้องรักเธอไม่เข้าใจ เหตุผลฉันก็ไม่มี ก็รู้ว่ามันไม่ดี ที่ไม่อาจควบคุมจิตใจ ตัวเอง คำว่ารักมันบงการให้ฉันทำไป แม้มันจะเจ็บ ก็ยังจะรักผิดไหม หากรักเธอ